วันนี้เราจะทำพายราบาร์เบอร์นะจ๊ะ นี่เราก็ใส่เนย อุ้ย ใส่น้ำตาล อุ้ย เยอะไป ใส่ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ใส่แป้งผสมให้เข้ากัน แป้งเค้กก็ผสมให้เข้ากันทั้งหมดนะจ๊ะ อันนี้ก็ราบาร์เบอร์นะจ๊ะ เราต้มแล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เนย ใส่เกลือ น้ำตาลเนยเกลือ ปริมาณก็กะเอาเอาเด้อ กะเอาใครทำมากทำน้อยนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็เราจะทำราบาร์เบอร์แยมก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำแป้งอีกทีนึง นี่นะจ๊ะ เราก็เคี่ยวให้น้ำมันงวด ให้น้ำมันแห้ง เดี๋ยวเราก็จะคั้นส่วนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้ง อันนี้เราก็จะกะกะเอาเด้อ ไม่มีสัดส่วนตายตัว จากนั้นเราก็ใส่แป้งลงไป เราจะผสมไปเรื่อยๆ แล้วก็กะเอานะ
Det var lite disk nu, va? Ja, det ska. Ja, vill du ha den?
Jag vill ha den. Wow. นี่เสร็จแล้วจ้ะ Rabarberpaj. Rabarberpaj. Oj, nu jag ska smaka lite.
Köpa mer. Jaha, nu får. Nästa gång jag lite mer.